สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับแม่ย่าพาแซ่บ แซ่บอยู่ไสแซ่บอยู่ร้านสามพี่น้องบางแสนสองอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นหม่องเก่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มามื้อนี้แม่ย่าสิพามากิน แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็มีแจ่วนำพร้อมมีมะระขี้นกนำ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศทุกประเทศทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อมากินมาแซ่บนำแม่ย่าเด้อก่อนสิกินสิแซ่บก็อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่ย่าพาแซ่บนำแหน่เด้อค่ะเด้อพอได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้า มาพี่น้อง ข้าวเหนียวจัดเต็ม มา <laughs> แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แล้วก็ อัน คุ้ยแจ่วนำเนี่ย แซ่บสุดยอด น่าจ๋าแล้วแกงไก่ อดกินผักกับแจ่วบ่ได้ อดกินผักกับแจ่วบ่ได้ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ ที่จริง แม่ย่าว่าสิถ่าย ทั้งหลัง ทั้งหลังทั้งนี่พี่น้อง บ้านแม่ย่า มันเป็นภูเขา บ้านแม่ย่าห่างจากตีนเขามาเนี่ย500 เมตร มันติดภูเขาเลย เลี้ยวไป บัดนี้ มันถ่ายบ่ได้ มันย้อนแสง มันย้อนแสง ไปทางไหนหั่น ว่าเดี๋ยวให้มึงอยู่ ถ่ายไปใส่ภูเขางามงาม ลูกชายน้องเบนเพิ่นว่า ถ่ายวิวภูเขามาให้มึงแหน่เด้อแม่ว่าซั่นเด้ ว่าแม่สิถ่ายอยู่ คันมันบ่ย้อนแสง เดี๋ยว ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปแม่ย่าสิ ตอนถ่ายคลิป ตอนจบคลิป แม่ย่าสิถ่ายให้มึง บรรยากาศรอบๆ ตอนไก่มีแต่ตอนใหญ่ กินหยังก็อดใส่มือบ่ได้ แกงหน่อไม้ส้ม คุ้ยแจ่วใส่นำ ซื้อแจ่วกระป๋องมา บ่เทใส่ถ้วย กินในกระป๋องแล้วกินแล้วเฮาก็ปิดฝาไว้โลดเนาะ แซ่บสุดยอดพี่น้อง ทั้งคุ้ยแจ่ว ทั้งคุ้ยแกง อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ย่าพาแซ่บตั้งแต่ต้นจนจบคลิป มักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ย่าพาแซ่บนำเด้อค่ะเด้อ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้า เดี๋ยวแม่ย่าสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ว่าภูเขาเป็น มันอยู่ใกล้บ้านแม่ย่าแค่ ห่างกันแค่ 500 เมตร คลิปนี้อิ่มแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวสิพาเบิ่งอันบรรยากาศ จ้า นี่คือบรรยากาศรอบๆ บ้านแม่ย่า เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ล่ะ อันนี้คือประตูทางเข้าบ้านแม่ย่า มันก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ สิเป็นภูเขา ภูเขาแบบนี้ จ้า เดี๋ยวคลิปหน้าแม่ย่าสิถ่ายให้เบิ่งคักๆ จั่งค่อยบ่ย้อนแสง คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ สวัสดีจ้า